กลับมาแล้ว เย้ ช่วงที่เราหายไปใหญ่ๆ คือเรากำลังไปทุบกับพวกงานสอบแล้วก็เรียนเรียนจบมา เราน่าจะยังไม่เคยบอกว่าเราเรียนจบอะไร เราเรียนจบจากสาขาดิจิตอลเกม ไว้เราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปอื่นนะ เผื่อใครจะสนใจอยากเรียนในสาขานี้ ถ้านับจากวันที่เราเรียนจบมาก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าได้ เรากลับมาบ้านครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่านี่มันบ้านใครนี่ คือเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเองมาเจ็ดปีกว่าแล้วอะ สมองเราก็เลยยังไม่ได้อัพแพทบ้าน สิ่งที่เราช็อกที่สุดก็คือพ่อเราเนี่ยแหละ
ทำอะไรนะเหมียวหิวข้าวไหมเอ่ยโอ้ยอยากกินเหรอเร็วเร็วเร็ว
พ่อเราไม่เคยพูดเสียงสองกับสิ่งใดบนโลกนี้มาก่อนเลย
มามา
ขนาดกับเราที่เป็นลูกแท้ๆก็ไม่เคยพูดแบบนี้
มามามา
เราถูกพรากความรักโดยแมวจากที่ไหนก็ไม่รู้
เมียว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 
พ่อเราพูดเสียงสองกับมันทั้งวันเลย พ่อกับแม่เราบอกกับเรามาตั้งแต่เด็กตลอดว่าจะไม่มีทางเลี้ยงแมวเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นขนสกปรกเป็นเชื้อโรคนู่นนี่นั่น แต่พอเข้าจริงเจอลูกแมวอยู่ที่บ้านก็ดันซื้อกระบะทรายแมวกับขนมแมวเลียมาให้ตั้งแต่วันแรกๆ แถมยังทำที่นอนนุ่มๆให้ด้วย แล้วก็บอกว่าไม่ได้เลี้ยง ให้มันอยู่เดี๋ยวมันจะมีแมวโตมาทำร้ายเอานะ มันโตเดี๋ยวมันก็ไปเอง และใช่ทุกวันนี้มันยังนอนอยู่บ้านเราไปถาวรอยู่เลย อ๋อเรายังไม่ได้บอกชื่อแมวเราเลย แมวเราชื่อว่าเหมียวเด้ง แม่เราให้เหตุผลว่ามันเด้งตลอดเวลา ก็จริงเพราะว่าแมวเด็กจะเป็นแมวที่ค่อนข้างดีดเด้ง มันชอบวิ่งมุดระหว่างขาพ่อกับแม่เราจนเกือบล้มหลายรอบละ บางครั้งก็ชอบแอบซุ่มตะปบขาจากข้างหลัง ยำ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  และมันยังเป็นสาเหตุทำให้กางเกงทุกตัวในบ้านของเราไม่มีสายกางเกงด้วย เหตุเกิดจากที่พ่อเราโดนมันตบไข่เพราะว่าสายกางเกงมันแกว่งไปมา แม่เราก็เลยเอาสายกางเกงออก หรือไม่ก็ถ้าไม่เอาออกก็ต้องมัดสายกางเกงไว้ข้างในกางเกง เหมียวเด้งเป็นแมวที่ติดคนมากแบบมาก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 ที่สุดอะพ่อกับแม่เรายืนทำกับข้าวอยู่ก็จะแบบไปแอบนอนอยู่ข้างหลังขา
ยำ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 
แล้วมันก็จะสะดุดล้มก็เพราะแบบนี้เนี่ยแหละ คือถ้ามันสิงคนได้มันก็คงจะแบบสิงอยู่บนหัวเราหรือไม่ก็แบบกินเราอยู่อะยำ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  ทุกครั้งที่เราอยู่นิ่งๆเหมียวเด้งมันจะเดินเข้ามาแล้วก็นอนโชว์พุงให้กับเราพร้อมกับเสียงร้องแบบติดอ่างแบบ แอะแอะแอะแอว เหมือนกำลังบอกว่าลูบหนูหน่อยสิ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนในบ้านเราไม่สามารถลุกไปทำงานอย่างอื่นได้เลย แต่ก็ยังโชคดีที่เหมียวเด้งมีสวิตช์ปิดตัวเอง คู่มือการใช้เหมียวเด้ง ข้อที่หนึ่งเอามือมาขนานกับคาง ข้อที่สองเกาเบาๆเป็นเวลาสองวิ แล้วเหมียวเด้งของคุณก็จะทำการปิดสวิตช์ลง หลังจากนั้นคุณก็จะสามารถมีเวลาลุกไปทำอย่างอื่นได้ สองถึงสาม นาที ก่อนที่มันจะลุกมาโชว์พุงอีกรอบ นี่น่าจะเป็นแมวเลี้ยงตัวแรกของบ้านเราเลย ตั้งแต่มีแมวตัวนี้เข้ามาเราก็รู้สึกได้เลยว่าบ้านเรา happy ขึ้นมาก พ่อเราก็ไม่เหงา ส่วนแม่เราก็มีเรื่องปวดหัวให้มากขึ้น ตัวเราเองก็ อ่า เป็นกระสอบทรายให้มันตบเล่น บ้านใครมีวีรกรรมน้องแมวอยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ หรือว่ามีทริคดีๆที่อยากจะเอามาสอนคนเลี้ยงแมวมือใหม่แบบเราก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย